สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 11 สิงหาคม 2565 นะครับมีรายงานข่าวว่าอินเดียนั้นได้นำเข้าถ่านหินจากรัสเซียเพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนกรกฎาคม และอินเดียนั้นได้มีการเปลี่ยนการชำระเงินโดยไม่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อตกลงสั่งซื้อถ่านหินดังกล่าวนะครับ ตามรายงานของสื่อต่างประเทศนั้นบอกว่าเวลานี้ทางด้านรัสเซียพยายามหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐท่ามกลางมาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาซึ่งรัสเซียให้คำจำกัดความว่าเป็นสกุลเงินที่เป็นพิษนะครับ เดือนกรกฎาคมนั้นรัสเซียก้าวขึ้นเป็นผู้จัดหาถ่านหินป้อนแก่อินเดียรายใหญ่ที่สุดอันดับ 3 โดยอินเดียนำเข้าถ่านหินจากรัสเซียเพิ่มขึ้น 1 ใน 5 จากเดือนมิถุนายน 2565 สู่ระดับ 2.06 ล้านตันสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ เดือนมิถุนายนบรรดาผู้ซื้อชาวอินเดียชำระค่าถ่านหินรัสเซียอย่างน้อยเนี่ยครับ 742,000 ตันเป็นสกุลเงินอื่นไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐซึ่งคิดเป็นสัดส่วน 44% ของปริมาณการนำเข้าถ่านหินทั้งหมด 1.7 ล้านตันในเดือนมิถุนายน อย่างไรก็ตามในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาบรรดาผู้ผลิตเหล็กและซีเมนต์สัญชาติอินเดียได้หันไปซื้อถ่านหินรัสเซียโดยใช้สกุลเงินดีแรนของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เงินดอลลาร์ฮ่องกงและเงินหยวนของจีนรวมถึงเงินยูโรเพิ่มมากขึ้นตามข้อมูลในเอกสารศุลกากร เงินหยวนของจีนนั้นคิดเป็นร้อยละ 31 ของการชำระเงินค่าถ่านหินรัสเซียโดยไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐอีกต่อไป แล้วก็ดอลลาร์ฮ่องกงคิดเป็นสัดส่วน 28% นะครับในส่วนของยูโรคิดเป็นสัดส่วน 25% ในขณะที่ดีแรนของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นคิดเป็นสัดส่วน 1 ใน 6 ในเดือนกรกฎาคมธนาคารกลางอินเดียอนุมัติการชำระค่าสินค้าโภคภัณฑ์เป็นสกุลเงินรูปีของอินเดียความเคลื่อนไหวที่ทางด้าน อินเดียนั้นคาดหมายว่าจะช่วยเพิ่มการค้าระดับทวิภาคีกับทางด้านรัสเซียให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สัดส่วนการทำธุรกรรมจัดซื้อถ่านหินรัสเซียโดยไม่ใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจะเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกเนื่องจากว่าสถาบันการเงินหลายๆสถาบันในอินเดียนั้นกำลังสำรวจหาแนวทางป้องกันตัวเองลดผลกระทบต่อความเป็นไปได้ที่จะมีการยกระดับคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียในอนาคตนี่คือสิ่งที่ มีการดำเนินการอยู่นะครับดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าเวลานี้รัสเซียกับอินเดียนั้นเนี่ยครับได้มีการทำการค้าการขายโดยการใช้สกุลเงินอื่นเนี่ยครับแทนเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีในภาคพลังงานนะครับทั้งสองนั้นเนี่ยจะชำระเป็นเงินรูเบิลหรือว่าเงินรูปีของอินเดียก็ได้แต่ว่านี่ตอนนี้มาสู่ในส่วนของถ่านหินเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะชำระเป็นเงินสกุลอื่นแล้วก็จะเห็นได้ว่า เอกชนของทางด้านอินเดียนั้นส่วนใหญ่ก็เลือกใช้เงินหยวนรวมถึงดอลลาร์ฮ่องกงในการชำระค่าถ่านหินให้กับทางด้านรัสเซียนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าเวลานี้ยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศบริกนั้นเนี่ยครับได้ดำเนินการในการที่จะลดใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอย่างที่ทางด้านรัสเซียออกมาบอกครับว่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นเป็นสกุลเงินที่เป็นพิษนะครับเพราะว่ารัสเซียมองว่าสหรัฐนั้นเอาเปรียบชาติอื่นนะครับในการที่จะ พิมพ์เงินออกมาแล้วนำไปใช้จ่ายเนี่ยครับ ก็เลยทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อส่งผลกระทบเนี่ยครับต่อเศรษฐกิจโลกอย่างหนักนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้ก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยนะครับ